นี่มาฮอดตลาดนัดมันนี่บ้านหยังก็แม่นี่
บ้านโนนสูงจ้า
บ้านโนนสูงตำบลหยัง
ตำบลโนนสูง
อำเภอ
ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์อ่ามื้อนี้ไม่เห็นตลาดสิหาแวะซื้อของกินจะเข้ากัน
ยังยิงไหน
เออเพราะว่า ผมฮะไหนล่ะ ถ้าพี่บอก
เบิ่งเพิ่นตาสมัยเพชรพี่ทอง
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
วิดีโอเต็มเลย
ขอบคุณหลายๆแม่เอ๋ยขอบคุณอันนี้เด้ออันนี้เอาผักหอมมา ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เจ้าคือว่าเฒ่าซั่นเนาะ
อดสวานเนี่ยเถอะ
เอาอีหลีตัว
เอ๊ะ นี่ไม่ยังอะไรมาเนี่ย เอาหอยเอาหอยนี่ซื้อแล้ว
นี่น่ะสิ
ซื้อแล้วซื้อมาตั้งแต่ดวงกลางดวงคุณแม่เอ้ย อันนี้ของกินก็หลายด้วยพี่น้องเด้อ ของกินฮะ อันบักเผาเอียงก็อันว่ามันบักเผาวุ่นสิเนี่ย ก็อยู่ลมเนี่ย อันนี้ของธรรมดาเฮานอก เออโอ้ยนี่แม่ ปลาอีตูแม่ ตะอ่อน ไม่อะไรทั้งพี่ หลายปากก็โอ้ยขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ ฮะ ออกตัวไหนอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ยมันเราบอกผมซื้อก็แม่ ก็เรียกว่าได้กันสอง
เลือกปลาตองสุกฟ้า
โอ้ยจะมันจะ
ใส่กรอกจ้า
ฮะ
เลขออกนี่แล้ว
หนึ่งหนึ่งยังก่อน
หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ยสิบหกร้อยสิบหกร้อยสิบหกเนาะ เอา
จะไม่เอียงไก่แท้
ไม่หารอเดี๋ยวกินแม่ไกลมันเห็นตลาดกันเลยแม่
เห็นเจ้าตั้งแต่หลายปีเขาก็เลยหัวแต่เห็นโตเป็นๆ
เอา ขอบคุณเด้อ
คนหลบรอกันรออยู่
พสวัสดิ์นะ สวัสดีสอง
เห็นเห็นตั้งแต่เป็นสาวจนมาเฒ่าน้ำกัน
โอ้ยนอนนอนให้ดีใจแห้งกับว่า ขันเจ้าเท่าความกันใครอยู่ผมไม่ได้เท่าผู้เดียวนะ เท่าน้ำกันแล้ววะ เอาต้องมีอย่างเนี่ย ชิ้นหมู ชิ้นหมูชิ้นไก่อันนี้อยู่ตลาดบ้านยังก่อน บ้านยังก่อน บ้านโนนสูง ตำบล
บนรถสูง
ตำบลโนนสูงอำเภอ
ยางตลาด
ยังตลาด
รถกระสิน
กสินกสินเพราะว่าไปบอกไหนบอกได้ว่าตลาดบ้านยังเขาจะถามสิ อ่าเมื่อมันเป็นวันยังไง
วันพฤหัสเบิดมือ
วันเล็กหวังครับ
วันฮะ
วันพฤหัสเบิดมือ
เอาว่ามันเครื่องมือพ่อแม่นสิ โอ้ย
วันเล็กหวังมือเนี่ย
โอ้ยมุกนี่ข่อยสิว่าเจ้าจะว่าว่าพรข่อยไป เอ้ยเอาเอา ข้าเจ้ามีมีจังมือจะอาทิตย์หนึ่งมีจังนัด
อาทิตย์หนึ่งอยู่นี่มีสามมือ
โอ้ มันนั่นสิ
วันพุธพฤหัสอาทิตย์
วันพุธพฤหัสเวลาอาทิตย์เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ
ที่ตลาดใหญ่มา
ผู้อยู่ใกล้ๆเนี่ย
สิบบาทค่ะแม่ ขาหมูพะโล้ค่ะกระดูกผัดเผ็ดค่ะ
จ้าจะเอาเอาเอาเด้อเลาะบางทีน้องก่อนครับ มันมีไม่อย่างเนี่ย เนี่ย เป็นตลาดเป็นตลาดที่สะอาดสะอาดอยู่สถานที่ครับ อันนี้เนื้อหมู สวัสดีครับสวัสดี กาแฟโบราณ
ยังได้เห็นหน้าก็จับมือนี่
เออเอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
ครับผม
ครับ ขายอย่างนอกทั้งที
ใหญ่หน้ายานสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
จ้าเบิ่งอยู่
มกอย่างไร
ตัวจริงเมื่อรูปรอดิ
พุทธวาได้ทอแม่เอ่ย
ปัจจุบันอันนั้นยังกัน
เป็นเย็นไหนเป็นยูยูกับยังก็ตี
เออเห็นอยู่อยู่ไอ้เนี่ย
เออกูยัวเนี่ย
เบิ่งตัวจริงมาทาดีเถอะ
เอออุตสวามกเอียง
อันนี้มกหมูใส่ปี
โอ้
อันนี้มกปลาคอ
มกปลาคอ
บ้าน
ครับ มามามาสุนัขบอก
บ่บ่มันถึงหมู่บ้านมีสาปลาก็เลยเดี๋ยวมาหมก
โอ้ปลาจุดสายเจ้าของเอง
จ้า
เอาอันนี้ปลา
อันนี้ปลาทู
ปลาวันปลาทู
โอ้ย
โอ้เฮ็ดเองก็ได้
เฮ็ดเองจ้า
ผมมันก็ดีแท้
เฮ็ดเองรอนะอันตัวจริง
อุตสวาได้ทอแม่เอ้ยสาธุเป็นยังวาได้ทอ
หนึ่งอันนั้นนะจ้ะหนึ่งพันปัจจุบันอันนั้นปัจจุบัน
ฮะ
มันขึ้นรอแต่ว่า
โอ้ โอ้ยพี่น้องเลย
ไปสัมผัสไปสัมผัสขึ้นรอ
บ่มันบ่รอให้กำลังใจสนิทก็ดีแล้วล่ะ
สามสิบเข่งสามสิบห้าสามเข่งร้อยจ้ะ
มันมีเงินอยู่เลยอันผู้ซื้อก็ซื้อแต่ว่าผู้จ่ายผู้นี้มันเป็นผู้ซื้อก็เนาะ
ขึ้นจ้ะ
ผู้หนึ่งซื้อผู้หนึ่งผู้จ่ายเนี่ย
มีโลโก้มีโลโก้ของเราเองจ้ะ
โอ้ยบ่เป็นแนวตน
เฮ็ดเองเองจ้ะ
ไปยังไงแม่งในที่ไหนผ่านมาทางนี้ครับผม
มาตุละมาตุละ
ที่
ตุละนี่ก็เลยคู่
จ้ามาจ้าเลยจ้า
อ่าได้ เอา เป็นยังบุญเป็นยังบุญ
ครับ ผมขอบคุณครับ
หลายๆค่ะ
โอ้ยมากดแห้งสภาพบุบเลยเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับพี่น้องครับ
มาดูดูนะเด้อ
เอาไปมีมีจังหวะ
ค่ะเพื่อน
โอ้เนาะ เงินพอพ่อวะ เนาะ ครับเอา
ไปใส่มาใส่คือมาทางนี้จ้ะ
มาอันอัน น้ำมันพูดเขาบ้านบาทนะเนี่ย
โอ้
ก็เลยหาให้กินฮะ เออที่เอา ทายงามๆเลย
เออ
นั่นงามแล้ว
คนผู้งามเหมือนงามอยู่แล้ว
โอ้สวานเนี่ยเถอะ ไม่ยังเอามาที่หลอกว่างั้น ครับ ฮะ แม่เนี่ยเอ้ย เอาหาอยู่หากินหาอยู่หาอยากเข้ากันได้ต้องแต่เช้า เอา ได้ละ
อยู่ใส่ก็อี
ไม่ยังหรอกของหวานมาเนี่ยจะกินบ่ของหวาน ฮะบ่เพิ่มบ่หวานสิ
บ่ได้บอกว่า
โอ้ได้บ่งอแล้ว เอา โอ้ยพี่น้องเลย
กายไว้ทั้งพี่แล้วค่ะ
เอา
ข้าวต้มให้
หน่อยนะ
เอาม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 าใส่ละกล้องอยู่ใส่ กล้องอยู่ใส่
พี่ใหญ่
ฮะ
ข้าวต้มค่ะ
อ๋อ
ถุงละยี่สิบบาทจ้า นั่นมันหวาน ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
เต่าว่าเป็นเนาะเจ้า
ปกติแต่ตลาดวันบ้านห้องตลาดเมื่อไหร่ไง
วันอาทิตย์จ้ะ
พระอาทิตย์ใหญ่กว่ามูลป่ะ เออ
อันนี้เต็มเดินนี่เลย
ว่าแต่ละผู้จิตไทยมากมาก ลูกละยี่สิบบาท
ครับผม
สามลูกห้าสิบ
ครับผม
น่ะ อ้าวงามแล้วงามแล้ว ขอบคุณเด้อขอบคุณเจริญเจริญเด้ออ่าซื้อง่ายขายคล่องพี่น้อง ลำลำรวยๆงวดสิมาซื้อลอตเตอรี่คนละใบซะ ใช่อยู่ใช่
หาโมงเองว่ะ เดี๋ยวหาโมงครึ่งเลยยังไงวะ
นี่บ่
ว่าขายกันซื้อแล้วค่ะ
อันบักเอื้อน้อยขายยังไง
สิบบาทค่ะ
เออนั่นขายในเปียง นี่ เจ้าจังกัน
เอาเลย
ฮะ
เอาสองอัน
เอาสองอันเอา
เมาให้ได้ค่ะสอง
เนี่ย เอา
เยี่ยมมากเลย
น้ำมาก่อน บักเอื้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นแล้วครับจบด้วยอีกยอดบักอือแล้วเลยนะ แนวมักปรับปนอัศจรรย์ นี่ตลาดบ้านฮอกกะมีสามอาทิตย์หนึ่งมีสามนัดมาสั่น ผู้ใดสะดวกผู้ใดก็มาเมื่อนั้นเดี๋ยวมีวันอย่างเดียวก่อนฮะ วัน พุธพฤหัสอาทิตย์อ่าอยู่บ้าน บ้านโนนสูงอ่าตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดพี่น้องมาแวะกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมได้กินแล้วละ
ไม่ยังบอกกัน
โอ้ยส่งที่เป็นสร้างอยู่ในส่งจอยอยู่เนี่ย ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อที่ติดตามคลิปนี้พี่น้องครับก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่ไกลไปไกลมามีเวลาก็มาแวะกันแล้วกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทักทายกันซ้ำนี้อยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยด้วยพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุ
จ้า
มา